สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาดูน้องแมวนะ ดูตัวเขา ตัวสีขาวไม่รู้หายไปไหนสงสัยไปนอน เมื่อคืนนี้ฝนตก ตั้งแต่ตีหนึ่ง อากาศมัวๆนะ ก็เลยจับเขาออกมาให้กินอาหารข้างนอก แต่ว่าการให้กินอาหารข้างนอกมันก็ต้องจำกัดนิดนึงก็ ต้องนั่งดูนะ เพราะเขาเริ่มโตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวจะไปผสมกับแมวบ้าน ไปผสมแมวบ้านมันก็ไม่ดี อันนี้3ตัวนี้ตัวเมียหมดเลยนะ เริ่มโตเป็นสาวแล้วจ้ะ ดูบรรยากาศ นั่งดูเขานะ เมื่อคืนนี้ฝนตกตอนตัดยาง เสียหายหมดเลยแหละ บางเจ้าก็ยังไม่ได้เทน้ำเลยนะ เพราะว่ามัน ลงเยอะ คงจะไม่ได้หรอกวันนี้ ของสมใจเองก็เหมือนกัน คงจะไม่ได้หรอก ได้น้ำแทน อยู่อย่างนี้แหละ ชาวสวนชาวไร่ นะเขาก็เริ่มอิ่มนะ สมใจจะเอาสายเชือกล่ามเอาไว้เล็กๆ เพื่อกันเขาจะเดินไป ตามป่าตามรกขี้เกียจหา ยกเว้นตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในเรือนนอนของเขาก็เราจะปล่อยให้เขาอิสระ นะออกมาข้างนอกนี่ ไม่ไหวตามนะ แมวเนี่ยเขาก็จะซุกซนตามปกติเลย ไปทั่ว นะถ้าเขาโตแบบนี้เราจะปล่อยเขา มากไม่ได้ เราก็ต้องนั่งดูนะ ไม่ให้ไปผสมกับแมวบ้าน มันจะเสียพันธุ์ ก็คิดว่า น่าจะตัดสินใจถูกนะ คือล่ามไว้ ดูท้องฟ้านะ ดูขี้เมฆ เขาบอกว่า มันจะตกถึงวันที่31เขาให้ระวังสึนามิอะไรด้วยนะ แต่บ้านสมใจมันอยู่บนเขา ก็คง ได้แต่นั่งดูข่าว คงจะไม่มีอะไรมากมาย นี่ อิ่มๆแล้วเดิน เขาเริ่มจะเที่ยว ที่ต้องล่ามนะ คือเขาเริ่มจะเที่ยว เราจะปล่อยให้เที่ยวไม่ได้ เห็นไหม ตัวใหญ่ นู่นก็เจ้าจัก จักนู่นเขาก็ทำหมันเขาก็ไม่อะไรเราก็ปล่อยเขาเสรีได้แต่เราทำหมันไว้ เพราะเราต้องการ เลี้ยงแต่เขาตัวเดียวไม่ต้องการแพร่พันธุ์เพราะว่า มันจะยุ่งยากในการเลี้ยงดูนะ นี่เดิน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  ก็เดินไปเดินไปได้แหละเดินไปได้ทั่ว หรือถ้าเวลาจะนอนหรือจะไปไหนก็เอาเข้าไปในบ้านของเขา เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูนะ บ้านของเขากว้างมาก นู่นริมนู้นก็เป็นต้นปาล์ม จะไม่มีความร้อนนะ เวลาเขาเก็บอึอะไรนู่นออกไปหน้าประตูนู่นหน้าประตูนู่นก็มีจัมโบ้อยู่ แต่เขาไม่กัดกันนะ เขาอยู่ด้วยกันได้ มันก็จะมีกองทรายให้เขาไปทำธุระของเขาได้ ห้องนี้แหละถ้าว่าต่อไปข้างหน้า ถ้ามีโอกาสก็เราจะตั้งของ จะต้องมีชั้นอีกนะ มีชั้นตั้งเป็นชั้นๆสำหรับเอาของมาขาย แต่รอก่อน มันต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะสมใจ <laughs> มันไม่ใช่แม่น้ำนะ มันต้องค่อยๆเก็บค่อยๆสะสม เราก็ต้องคิดแบบว่าเอาของอะไรก็ได้มาตั้ง ถ้าว่าไม่มีใครหยิบหมดก็เราก็กินเองได้ เช่นปลากระป๋องมาม่าเส้นหมี่ หรือน้ำตาล กะปิ หัวหอมกระเทียมอะไรอย่างนั้นนะแต่ทุกอย่างก็ต้องใช้ต้นทุนหมดเลยแล้วก็ต้องใช้ ความร่วมมือด้วย เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปขั้นแรกก็เอามะพร้าวมาให้เขาเข้ามารู้จักกับเราก่อนนะ แล้วต่อไปเราก็จะค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆดูว่า power มันจะมีขนาดไหนนะ มันทำอะไรได้ไม่เก่งแล้วเราปูนนี้ละ ไปเรื่อยๆจ้ะลมพัดชายเขา สีขาวตัวสีขาวนั่นตัวผู้นะ สมใจตั้งใจเอามาว่าให้เขาอยู่คอยดูแลสาวๆมีสาวๆอยู่3ตัวนะ ก็เลี้ยงเอาไว้ดูเพลินๆเลี้ยงเอาไว้เป็นภาระเล่น เอาไว้ให้เด็กๆได้ พิจารณานะ ในการเลี้ยงดู ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์หรือจะต้นไม้ใบไม้มันต้องมีการดูแลนะ ก็คิดได้อย่างนี้ก็เลยว่าเอามาเลี้ยง ให้เขาดูว่าการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะสมบูรณ์ได้เราก็ต้องเอาใจใส่เขา ดูแลเขาอาหารการกินสุขภาพ ที่หลับที่อยู่ของอะไรของเขานะเหมือนกัน เขาเรียกว่า กล่อมเกลาจิตใจด้วยวัตถุ ไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ ก็ไม่รู้เด็กก็คิดได้อย่างนี้ หลังคามันเป็นซี่นะ เพื่อนๆจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ปล่อย ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะปีนแล้วเขาก็จะไปซนกับแมวบ้าน เพราะซนกับแมวบ้าน แมวบ้านเขาก็จะผสมพันธุ์เอา นะ ก็ขัง ขังเอา ขังคือขังในที่กว้าง ก็เหมือนกับ <laughs> เลี้ยงลูก ให้อยู่แต่ในบ้านนั่นแหละ นี่ก็เหมือนกัน ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มา ดูคลิปดูโฆษณาดู ทุกๆรายละเอียดบ้านสมใจนะ ก็ทำไปเรื่อยๆตามภาษาลมพัดชายเขา สมใจไม่เร่งไม่รีบอะไรแล้ว คิดว่ามันถึงทาง สุดทางสุดสายป่านแล้วนะ ก็ทำไปเรื่อยๆ หาเพื่อนๆคุย ให้ไปได้ให้กำลัง ใจกันคนละเล็กคนละน้อย ตามภาษา ชาว YouTube นะ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีจ้ะ